ถ้ามีถึงนะคะมีครบทั้งสามผืนเราก็จะแจ้งกับคุณลูกค้าด้วยนะแต่ถ้ารหัสไหนหมดก็ต้องขออภัยด้วยนะดังนั้นนะคะเวลาคุณลูกค้าเลือกซื้อเนาะแบบว่าอยากได้สองสักสองผืนใช่ไหมคุณลูกค้าดูสักสามรหัสนะดูสักสามสักสี่รหัสให้นุ่มหน่อยนะคะเผื่อรหัสที่คุณลูกค้าชอบน่ะมันมีผืนไหนที่แบบมันหมดสต็อกไปก่อนใช่ไหมเพราะว่ารหัสหนึ่งอาจจะมีสต็อกแค่สิบผืนนะคะแล้วเราก็ขายทุกวันใช่ไหมขายทุกวันนะคะบางครั้งบางทีคุณลูกค้าโทรมาก็อาจจะหมดใช่ไหมล่ะรหัสรหัสอย่างเช่นรหัสหกสองแบบเนี้ยรหัสหกสองหมดแล้วนะรหัสหกสองหมดแล้วนะคะโดนเหมาเหมาไปเรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้านะอย่างเช่นประมาณนี้นะคะคุณลูกค้าก็บอกได้นะอย่างเช่นแบบว่าชอบนะคะอยากได้ผ้ารุ่นนี้แหละอยากได้สักสามผืนคุณลูกค้าเลือกมาสักห้าสักหกรหัสนะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้เรียงลำดับมาเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคไหม ง่ายกว่าใช่ไหมคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าคือแบบนุ่มก็ไลฟ์สดทุกวันแล้วก็จัดจำหน่ายสินค้าทุกวันแล้วก็หน้าร้านเปิดให้บริการทุกวันคุณลูกค้ามาช็อปทั้งวันอยู่แล้วใช่ไหมคะเนาะเข้าใจตรงกันเข้าใจเข้าใจกันใช่ไหม <laughs> เข้าใจกันใช่ไหมคะ รหัสหนึ่งจะมีสิบผืนรหัสหนึ่งจะมีสิบผืนแต่ตอนนี้ไม่ถึงแล้วนะคะแต่ตอนนี้ไม่ถึงค่ะ ในสต็อกเราจะทำไว้นะคะเราก็ขายไปแล้วก็จะจดไว้นะคะ คุณลูกค้าเรียงลำดับมาให้นุ่มหน่อยนะ รหัสสี่สิบถึงหกสามตอนนี้รหัสหกสองหมดค่ะ บอกเต็มๆได้ตรงนี้เลยค่ะบอกก่อนได้เลยค่ะ สามารถบอกก่อนได้เลยเพราะว่าเช็คสต็อกเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อกี้พี่เขามาเหมาเหมาไปแล้วค่ะ เลือกไว้สักสาม สี่ ห้ารหัส จดไว้เลยเรียงลำดับเลยค่ะอยากได้อันไหนมากที่สุดก็อันดับหนึ่งเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะเผื่ออันไหนมันหมดเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านมากๆเลยนะคะก็ดูเฉดสีเสื้อที่มีอยู่ในตู้ค่ะว่าอยากใส่กับเสื้อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ เราก็ดูนะคะสีของผ้าถุงเนาะมีความใกล้เคียงกับเสื้อที่เรามีอยู่จะได้นำไปใส่กับเสื้อที่เรามีนะคะตัดเฉพาะผ้าถุงเนาะตัดเฉพาะผ้าถุง เปลี่ยนบ่อยๆได้ค่ะสวยด้วย แล้วเนื้อผ้าเป็นอะไรที่ใส่สบายไม่ร้อนนะคะเนื้อผ้าเป็นอะไรที่ใส่สบายไม่ร้อนค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยวันนี้นุ่มจัดเตรียมจัดแพ็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะรหัสหกสองกับรหัสหกสามนะคะเตรียมจัดส่งไปที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะคะรวมไปถึงของขวัญของฝากแบบนี้นุ่มก็จะแพ็คใส่นะคะใส่แพ็คไปให้เลยนะคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟขอบพระคุณมากๆวันนี้ขอบพระคุณคุณพี่บุญโฮมค่ะคุณลูกค้าอยู่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นขอบพระคุณมากๆเลยนะคะงานผ้าไทยนะคะผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องงานผ้าไทยกัดลายสวยๆราคาผืนละห้าร้อยเก้าสิบบาทวันนี้ก็จะได้รับนะคะผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนเนื้อนุ่มแถมให้ฟรีหนึ่งผืนวันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้องานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนกัดลายสองชิ้นคุณลูกค้าจะได้รับผ้าพันคอขาวม้าสองผืนแบบนี้เลยขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มจังหวัดท่องเที่ยวพิเศษไม่บวกเพิ่มทุกกรณีขอบพระคุณมากๆค่ะ